คุณกำลังประสบปัญหาเหล่านี้ใช่หรือไม่ อยากเติมเกมมือถือราคาถูก แต่ไม่รู้ว่าจะเติมร้านไหนดี อยากเติมทันที แต่ร้านที่จะเติมต้องรอไม่รู้ว่านานถึงเมื่อไหร่ ต้องนี่เลย เรือจีโร่สำหรับร้านนี้นะครับ ต้องบอกว่าเขารับเติมเกมมือถือมานานมากกว่า 4 ปีนะครับ เป็นร้านที่ผมใช้บริการเป็นประจำนะครับ ก็สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือนะครับ ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่นะครับ อันนี้ของดีจริงๆนะสำหรับคนที่สนใจนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะ เพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปได้เลยครับ
このゴミの山の中で寝てるなんて、リアちゃんらしいな。
โอ้ยสื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม KonoSuba Fantastic Day นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาสรุปข่าวสารจากไลฟ์สดล่าสุดนะครับ ซึ่งเอาจริงๆข่าวสารล่าสุดเนี่ย เพื่อนๆก็สามารถอ่านจากโน้ตตรงนี้ได้นะ นี่ครับ November Update Preview นะครับสำหรับอัปเดตตรงนี้นะครับ มันก็รวบรวมทั้งหมดไว้แล้วนะ แต่ว่าผมว่าตรงนี้เนี่ย พูดไปอย่างเดียวเนี่ยเพื่อนๆน่าจะมองไม่เห็นภาพนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขอยืมภาพจากไลฟ์สดเลยแล้วกันนะ ก็เริ่มจากคอนเทนต์แรกนะครับ Trial of the Ancient นะครับ มันจะคล้ายๆกับระบบความสัมพันธ์เลยเพื่อนๆ แต่ว่ามันจะเป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ซึ่งฟังก์ชันนี้มันจะเป็น dungeon พิเศษนะครับ ให้เราไปสู้แล้วก็ปลด stat ต่างๆของตัวละครได้มากขึ้นนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราเคลียร์แล้วนะครับ รู้สึกว่ามันก็จะ จุดไฟนะ น่าจะเป็นคบเพลิงแบบนี้นะครับ ก็แปลว่าเราเคลียร์สำเร็จแล้วนะ ของต่างๆนะครับที่สำคัญในการใช้อัพคอนเทนต์นี้นะ ไม่ว่าจะเป็นลูกแก้วนะครับ Relief นะครับ อันกลางน่าจะเรียกว่า Relief นะ แล้วก็จะมีเป็นสมุดคัมภีร์สีเขียวๆ ที่เหมือนแบบมีเวทมนต์ขลังนะครับ พวกนี้เนี่ยเราจะสามารถได้รับจากอีเวนต์นะครับกับ Battle Arena ที่จะอัปเดตเข้ามาใน patch หน้านะครับ ก็ตัวอย่างนะครับตามนี้เลยเพื่อนๆ Unlock Shine นะครับ to upgrade your stat นะสำหรับตรงนี้เขาก็จะบอกอยู่นะว่าเราจะต้องใช้ของอะไรบ้างนะครับในการอัปเกรดตัวละครนะ การอัปเกรดตรงนี้นะครับมันก็จะช่วยเพิ่ม Affinity เหมือนกันนะ แต่ว่า Affinity อันนี้เนี่ยมันน่าจะแยกกับอันเก่านะครับ จะเป็นคนละ Affinity กันครับ ที่สำคัญที่สุดนะครับ การปลดคอนเทนต์ใหม่เนี่ยคืออันนี้เลยเพื่อนๆ มันจะเป็นอาวุธเฉพาะตัวนะครับของแต่ละตัวละครนะ ซึ่งผมบอกเลยว่าอาวุธเฉพาะตัวของแต่ละตัวละครเนี่ยมันก็มีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวรอมันอัปเดตข้อมูลเข้ามาอีกทีนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้เพื่อนๆฟังอีกทีนะว่าตัวไหนเนี่ยควรจะทำนะครับ หรือว่าตัวไหนเราควรจะใช้อาวุธแบบเก่าจะดีกว่านะครับ ตัวอย่างเช่นอาวุธของ megumin นะครับ อันนี้เนี่ยผมจำได้เพื่อนๆ รู้สึกว่ามันจะทำให้ megumin นะครับสามารถใช้ ulti เนี่ยได้แรงขึ้นมากกว่าเดิมนะครับ ไม่แน่ใจนะว่า 20 หรือว่า 40% นะครับ ตัวเลขเนี่ยผมไม่ชัวร์นะ แต่บอกได้เลยว่าคาถา megumin เนี่ยยังไงก็ต้องมีครับ หัวข้ออัปเดตต่อมานะครับ นี่เลยครับ Battle Arena EX นะครับสำหรับ Battle Arena EX นะครับ มันก็จะเหมือนกับ Arena แบบเดิมเนี่ยครับ แต่ว่ามันจะมีเงื่อนไขเพิ่มเติมนะ โดยเขาจะบอกอยู่นะครับ จะมีกฎพิเศษของ Arena อยู่ว่าเราจะต้องทำอะไรเพื่อได้คะแนนเพิ่มนะครับ ส่วนมากนะครับ รู้สึกว่า มันจะบอกอยู่นะว่าจะต้องใช้ตัวละครอะไรบ้างนะครับ ถึงจะได้รับสกอร์พิเศษเพิ่มนะ ก็ถ้าเกิดใครที่อยากจะได้คะแนนสูงๆนะครับจาก arena นี้เนี่ย เราก็จะต้องใช้ตัวละครที่เขากำหนดมานะ เอามา mix เป็นทีมครับ แล้วก็รู้สึกว่า arena นี้นะครับ มันจะไม่คิดธาตุเพื่อนๆ คือ boss อ่ะ มันจะไม่มีธาตุใดธาตุหนึ่งนะครับ มันจะเป็นธาตุกลางนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยสามารถเอาทุกตัวละครลงมาใช้ได้หมดเลยครับ และแน่นอนนะครับ อัปเดตประจำเดือน เดือนนี้เนี่ยก็จะปลดล็อก chapter ที่ 10 นะครับ ซึ่งปลดล็อก chapter ใหม่นะ โห บอกเลยเพื่อนๆ เพชรเนี่ย เพชรฟรีนะครับ <laughs> กำลังรอเราอยู่นะ ก็ถ้ามันอัปเดตมาพร้อม Re:Zero เนี่ยจะดีมากครับ เพราะว่าเราเนี่ยน่าจะได้นำเพชรนะครับ แล้วก็ไปสุ่มตู้ Re:Zero กันด้วยนะ และที่ทุกคนรอคอยนะครับ ก็มาถึงแล้วเพื่อนๆ KonoSuba Fantastic Day collabo กับ Re:Zero นะครับสำหรับ collabo ในรอบนี้นะครับ จะมีตัวละครอัปเดตเข้ามาพร้อมกันถึง 4 ตัวละครนะครับ ก็มาดูวิดีโอกันหน่อยแล้วกัน นี่ครับวิดีโอเปิดตัวนะ โอเคครับ ก็ทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นโฉมหน้าตัวละครที่จะอัปเดตเข้ามานะ ซึ่งแน่นอนว่าการมาของ collabo Re:Zero นะครับ มันก็จะมี quest ต่างๆพิเศษนะครับ แล้ว boss เนี่ยก็จะเป็น monster จาก Re:Zero นะเพเทลูกิสหรือเปล่าอันนี้ ผมก็ไปเช็คมาอีกทีแล้วเพื่อนๆ มันไม่ใช่นะครับ มันชื่อว่าเพเทกิอุสนะครับ ที่สำคัญนี่ครับ มันมี mission ใหม่นะครับ จะเป็น mission ที่ทุกคนในเซิร์ฟเนี่ยจะต้องช่วยกันเคลียร์นะ อันนี้เนี่ยก็จะเหมือนกับเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเลยนะครับ คือเราทุกคนนะครับจะต้องช่วยกันฆ่า boss ให้ได้จำนวนตามที่เขากำหนดนะ ก็ถ้าฆ่าครบ 1 ล้านตัวนะครับ เราจะได้ตั๋วสีทองนะครับ คนละ 3 ใบนะ แล้วก็ 2 ล้านตัวได้เพชร 1,000 เม็ด3 ล้านตัวได้เหรียญเอซิด3เหรียญนะครับ แล้วก็ 5 ล้านตัวได้เพชรเพิ่มอีกคนละ 2,000 เม็ดด้วยครับ เซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับ ตั้งแต่เปิดมาเนี่ยยังไม่เคยพลาดนะ เซิร์ฟเราเนี่ยผมก็เชื่อนะ ยังไงพวกเราต้องทำได้ครับ 5 ล้านตัวนะ รอบนี้นะครับตัวละครแจกเนี่ยจะเป็น เอมิเลียนะครับ น้องเอมิเลียตันเนี่ยจะเป็นตัวละคร4ดาวตัวแรกนะ ที่เป็นตัวแจกในเกมเลยครับสำหรับน้องเอมิเลียนะครับในช่วงแรกเนี่ยถือว่าเป็น meta เลยนะ เพราะว่ามันเป็นตัวละคร4ดาวนะครับที่ทุกคนสามารถปลดตันได้แบบฟรีๆนะ ส่วนตัวละครอื่นๆนะครับก็จะมีเป็น megumin นะครับในชุด maid ของเลมนะ แล้วก็จะมี aqua นะครับในชุดเอมิเลีย สุดท้ายก็จะเป็นน้องเลมนะครับ ตู้กาชานะครับที่จะอัปเดตเข้ามาเนี่ยเขาก็บอกมาเลยนะว่าจะมี 2 แบบนะครับ แบบแรกจะเป็นตู้ธรรมดานะครับ อันนี้เนี่ยทุกครั้งที่เปิดแบบ 10 ทีมั้ง เราจะได้ลิงกะนะครับแถมมาด้วยนะ ส่วนตู้ที่2นะครับจะเป็นตู้ Special Set Recruit นะครับสำหรับตู้นี้นะครับบอกเลยว่ากำลังรออยู่นะ ตรงนี้เนี่ยรู้สึกว่าเราจะต้องใช้เพชรเติมนะครับ แล้วก็ราคาสุ่ม 10 ทีเนี่ยจะเหลือเพียงแค่ 2,000 นะ แต่ข้อดีของมันก็คือ มันจะแถม skill potion นะครับให้เราด้วย 1 ขวดครับ และที่สำคัญครับ นี่เลยครับ อันนี้นี่ของเด็ดครับ เด็ดที่สุดเลยนะ คือเราจะสามารถสุ่มฟรี 10 ครั้งนะครับ ได้ทุกคนเลยครับ ถ้าเกิดเราไม่ชอบนะครับ เราสามารถสุ่มใหม่ได้ด้วย 2 ครั้งนะ นี่เขาเขียนบอกอยู่นะว่าเรา retry ได้ twice นะครับ และเวลาสุ่มใหม่เนี่ย โอ้โห ตรงนี้ผมไม่ขอพูดเลยกัน ถ้าเพื่อนๆยังไม่เคยเห็นนะ บอกเลยว่าถ้าเห็นฉากที่แบบเรากดสุ่มใหม่เนี่ย เพื่อนๆจะต้องอุทานแบบ โอ้ อะไรแบบนี้แน่นอนนะ ส่วนลิงกะนะครับ หรือว่าภาษาอังกฤษเนี่ยเขาเรียกว่าแอปป้านะ จะสามารถเอามาเพิ่มค่า Affinity ของเอมิเลียกับเลมได้เยอะเป็นพิเศษนะครับ ถ้าเราไปเพิ่มตัวละครตัวอื่นเนี่ยรู้สึกว่าจะได้เพิ่มแค่ 20 มั้ง แต่ว่าถ้าเป็นน้องเอมิเลียกับเลมนะครับ จะได้เพิ่มถึง 5 เท่า กลายเป็น 100 นะ เพราะฉะนั้นลิงกะหรือว่าแอปป้านะครับ เพื่อนๆอย่าเอาไปให้ตัวอื่นกินนะ ให้ตัวละคร collabo เท่านั้นนะครับ กินถึงจะคุ้มนะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูคลิปเปิดตัวแนะนำตัวละครใหม่ของ Re:Zero กันครับสำหรับที่กระตุกนะครับ ต้องบอกก่อนนะว่าไม่ใช่ผมนะครับ
ダークネス様はなぜレムの攻撃を嬉しそうに見ているのでしょうか。鬼がかった勝利ですね。
มันเป็นที่ไฟล์ต้นฉบับนะอันนี้
せっかくこっちの世界に来たんだもの。楽しい思い出をたくさん作ってほしいわ。ゼロから始めるわよ。
我が名は megumin。戦うメイドレムの友人にしてお揃いの衣装を着こなす者。爆裂の魔女とは私のことです。
และสำหรับของแจกนะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นรางวัลกิจกรรมของ live stream นะ คือก่อนที่ live stream จะเริ่มนะครับ เขาจะมีให้retweet กับไลค์นะครับ Official Live Stream นะครับ รางวัลที่แจกก็จะเหมือนเดิมเลยครับ ถ้าครบ 1,000 2,000 แล้วก็ 3,000 เนี่ย จะได้รับเพชร 100 200 300 ตามลำดับนะครับ เป็นระยะเวลาทั้งหมด 7 วันนะครับ และแน่นอนรางวัลที่พวกเราได้นะครับ ก็คือรางวัลสูงสุดครับ อันนี้เลยนะ พวกเราเนี่ยจะได้รับเพชร 300 ต่อเนื่องเป็นระยะเวลา 7 วันรวม 2,100 เพชรด้วยครับ นอกจากนี้นี่ครับมันก็จะเป็น quiz ที่ให้คนใน live stream นะครับช่วยกันตอบคำถามนะคำถามนะครับเขาถามว่านี่เลยครับ main character ของ Re:Zero เนี่ยคือใครนะครับคำตอบแรกนะครับซูทารุนะส่วนคำตอบที่2นะครับซูบารุนะครับให้เวลาคิด3วิครับ3 2 1 คงไม่มีใครตอบผิดนะนั่นก็คือซูบารุนั่นเองครับก็ของรางวัลที่เราจะได้นะครับก็จะเป็นรางวัลข้างบนนะครับเอซิส1เหรียญเอลิส1เหรียญแล้วก็จะเป็นอันนี้เขารู้สึกว่าเรียกว่า relief มั้งอีก1อันด้วยครับและท้ายสุดครับนี่เลยครับสิ่งที่ทุกคนรอคอยนะ Arena โหมดฝึกซ้อมนะครับกับ Battle Report นะครับที่จะโชว์ damage นะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยทำ damage ได้เท่าไหร่บ้างนะก็จะได้อัปเดตลงเกมแล้วนะครับ
み、皆さんのお役に立てるように頑張ります。
โอเคครับก็ทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นข้อมูลข่าวสารที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆกันในวันนี้นะสำหรับการอัปเดตนะครับ patch ที่จะมาเนี่ยมันจะมาในวันที่ 9 นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเตรียมตัวเตรียมเพชรกันให้พร้อมนะเพื่อนๆและสำหรับคนที่ไม่มีเพชรนะครับก็ไม่ต้องกลัวไปนะเพราะว่าอีเวนต์เนี่ยมันแจกเพชรนะครับรวมๆเยอะมากนะผมว่าน่าจะได้ 10,000 เพชรบวกนะรวมกับให้เปิดฟรีนะครับที่สุ่มแบบรีได้อีก 2 ครั้งด้วยนะตอนนี้นะครับสิ่งที่เพื่อนๆจะทำได้นะก็ทำความดีสะสมไว้เยอะๆนะครับ <laughs> ตอนเปิดกาชาเนี่ยจะได้ไม่เกลือนะโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้กันสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอยากจะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปยังไงก็ช่วยกดไลค์ Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
シャイニングスター綴れば夢に眠る幻が手のひらに降り注ぐ新たな世界へ I'll be for my sensation 果てしない道の向こうでまぶたの裏。